โอเคครับผม สวัสดีครับผม JustKylez นะครับ วันนี้มาอยู่ที่เกม XSHOT กันอีกเช่นเคย รอบนี้เราจะมารีวิวโปรโมชั่นประจำเดือนกรกฎาคมนะครับผม patch เมื่อวันที่ 20 เท่าไหร่นะ27 มิถุนายนนะครับ ก็ patch มันจะมาประมาณสิ้นเดือนของแต่ละเดือนอยู่แล้วนะครับผมก็ประมาณนี้เลย ก็ก่อนที่จะไปดูคลิปรีวิวนะครับ ก็ฝาก Gamer Xtreme ด้วยนะครับ ตอนนี้มีกิจกรรมร่วมกับเกม XSHOT นะครับ ภายในแอปก็จะมีเกมหลากหลายให้เล่นนะ เก็บคะแนนเก็บแต้มอะไรอย่างนี้ เพื่อเอาไปแลกกับไอเทมของเกม XSHOT นะ ก็เราดูเลยว่ามันจะมีไอเทมอะไรบ้างนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม โอเค มาพูดถึงโปรโมชั่นกันนะครับผม เดือนนี้มีอะไรนะ3299 ใช่ไหม3299 จะเป็นปืนนี่ครับ Annihilation นะครับ เป็น submachine gun เนาะกระสุนไม่จำกัด กู้คืนแม็กกระสุนอัตโนมัติ แม็กกระสุนสำรองไม่จำกัด เอฟเฟกต์ความพ่ายแพ้พิเศษ น่าจะตอนฆ่าแล้วขึ้นเอฟเฟกต์อะไรสักอย่างมั้ง แล้วก็คลิกขวาพร้อมชาร์จเต็มความเสียหาย critical ในระยะเวลา ก็คือคลิกขวาแล้วจะติดคิเหรอ โอเค เดี๋ยวเราจะไปลองกันนะ โอเคครับ3299ก็จะประมาณนี้ แล้วก็จะมีการ์ดรอยเท้าถาวรแบบเดินแล้วมีเอฟเฟกต์ที่เท้าครับ เดี๋ยวในคลิปก็จะมีรีวิวด้วยนะ แล้วก็อันนี้เอาไว้หลอมอะไรวะ หลอมไอ้นี่เลย Sky to Earth ได้เลย 8.5 ตัวเก่านะครับ โอเค1299 จะเป็นชุดนะครับ แล้วก็จะมี Stardust เป็น Bullet Effect Card นะครับ ก็คือการ์ดเหมือนสีกระสุนพิเศษนะครับ มันจะไม่เหมือนแสงกันโซนะ อันนี้จะเป็นรอยกระสุนที่เป็นสีอื่นอะไรเงี้ยมั้ง เดานะครับ เดา แล้วก็999 จะเป็นปีกนะครับ โอเค ที่เหลือก็เป็นของธรรมดาเนาะของวันอะไรเงี้ย โอ้ เติม 699 เติม 700 จะได้ช่องขยายมีดเวล 3 นะครับ แล้วก็อันนี้ไม่มีอะไรเลยนี่หว่า Lucky Draw Ticket Luxury ได้ gem กับ Time Spec ตั๋ว แค่นี้เหรอ หลังเติม 3299 ได้อย่างนี้เหรอ อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะ ผมดูตามนี้เนาะ โอเค ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงเราก็ไป test กันเลยในโหมด PVP ครับ ก็มาอยู่ในห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็จะประมาณนี้ นี่ประมาณนี้ ตอนดึงชักปืนขึ้นจะไม่มีเสียงครับ เนี่ยไม่มีเสียงเลย โอเค มาลองยิงเลยกัน แล้วก็ตอนทุกขั้นตอนที่ test จะใส่แหวนใหม่ 8.5 หน้า 2 นะครับ ที่สุ่มใน gem หน้า 2 นะ ก็จะใส่แหวนอันนี้ไว้ด้วยนะครับ ซึ่งมันจะขึ้น damage ให้ดูเนาะ เพราะฉะนั้นผมจะไม่ใส่ซับนะครับ ก็ดูตามคลิปไปเลยครับ ลองยิงหัวเลยครับ เข้าไป 58 นะครับผม ผมใส่ปีกเจาะเกราะหรือเปล่านะ แต่จริง submachine จะไม่มีผลกับปีกเจาะเกราะนะ โอเค ผมใส่เป็นปีกโปรโมชั่นนะครับ ยิงตัวนะครับ 28 ครับ นี่เอฟเฟกต์อะไรวะ เอฟเฟกต์ตายพิเศษนะครับ เห็นไหมมันจะเป็นควันนะครับ ประมาณนี้ แล้วลองคลิกขวาดู มันบอกคลิกขวาจะเป็นติดคีช่วงเวลาหนึ่งเนาะยิงมาเป็น 70 ครับ คีมันยังวะ 32 ครับ ขึ้นมาตั้งกี่ damage 4 damage วะ โอเค กลับไป damage ปกติแล้ว ลองใหม่ครับ คลิกขวายิงตัว 31เฮ้ย เหมือนขึ้น2นัดเลยครับ ยิงหัว 73 ก็คือพอคลิกขวาชาร์จเต็มเนี่ย ก็จะยิง damage แรงขึ้นนะครับ ซึ่งถือว่าแรงไหมก็แรงครับ แต่มันลั่นไม่เร็วเท่า Broken Space นะครับ แต่ก็คงใช้ได้นะห้องบอมเพราะว่า น่าจะใช้ได้อยู่ นี่ ก็ประมาณนี้ ปืนโปรโมชั่น โอเค แล้วมาดูรอยกระสุน เป็นอย่างนี้เหรอ นี่คือเอฟเฟกต์ Stardust เหรอ ยิงเหมือนเป็นแบบ ดวงดาวนี่เหรอครับ อันนี้เดี๋ยวผมขึ้นให้ดูนะครับ มันไม่มีคุณสมบัติอะไรเลย มันบอกแค่ว่าเป็นการ์ด bullet นะครับ นี่ โอเค นี่คือการ์ด Stardust นะ แล้วก็มาดูที่พื้น อันนี้คือตอนเดินนะครับ นี่จะมีรอยเท้าแบบนี้นะ อันนี้คือการ์ด walking อะไรนะ่ะ นี่ก็จะประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาดูที่ 8.5 กันต่อเลยครับ มาครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็น 8.5 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่คือเซตของมันนะ เห็นมุมซ้ายไหมครับ เมื่อเวลาครบเราสามารถกด C เปลี่ยนเป็น อาวุธนี้ได้นะ นี่ โคตรเท่ อันนี้ไว้ทีหลังแล้วกัน เดี๋ยวขอรีวิวนี่กันนะครับ นี่นะ ต้องถือคู่กันนะครับถึงทำได้ โอเค ปืนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอเล็กซานเดอร์ อะไรเนี่ย สตีฟอ่ะ อะไรประมาณนั้น มาลองยิงหัวเลยนะครับ หัวเข้าไป 84 นะครับ ค่อนข้างที่จะแรงนะ เป็น submachine ด้วย ยิงตัวครับ 44 ค่อนข้างแรงเลย ไม่ต้องใส่ปีกจากเกาะก็ได้นะครับ เป็น 8.5 ก็คงจะแรงประมาณนี้แหละ ยิงขาครับ 39 ครับผม โอเค ก็ ประมาณนี้ เดี๋ยวมาลองสเปรย์ดูแล้วกัน ระยะใกล้นะครับระยะกลาง เป็นตัวทีนะก็ค่อนข้างนิ่งเกาะกลุ่มพอสมควรนะครับ โอเค ประมาณนี้ ลองมีด มันขึ้น damage เลยลองฟันให้ดูแล้วกันเท่าไหร่ คลิกซ้ายฟันหัว 194 damage 91 180 เท่าไหร่มองไม่ทันเมื่อกี้ ขออีกที 91 183 โอเค ขอหัวอีกที 194 นะครับ โอเค ลองขาครับ 91 183 เหมือนกันนะครับ ลองชาร์จไตแล้วแหละ 183 ลองชาร์จเต็มดู ปิวไกล 475 damage ครับ อันนี้คือชาร์จเต็มนะ เดี๋ยวลองชาร์จกลางๆดิ 210 นะครับผม โอเค ก็คิดว่าเลือดประมาณ 130 140 น่าจะตายนะ แบบบวกเกราะด้วย นี่ประมาณนี้ โอเคมาลองโหมดนี้ดีกว่าครับ นี่โหมดนี้โหมดตัว C นี่ มันมีคลิกซ้ายด้วยได้ด้วยนะ ลองคลิกซ้ายดู โอ้โห เวลาหมดลืมขยับเมาส์แป๊บหนึ่งนะทุกคน โอเคมาใหม่ครับ เมื่อกี้ลืมขยับเมาส์ มาคลิกซ้ายนะ ที่หัวเป็น 432 damage ที่ตัว 183เหรอ เมื่อกี้มองไม่ทัน 185 ครับ โอเค ขาละ 203ทำไมขาแรงกว่าวะ แต่ขาเกมนี้มันไม่มีเกราะนะครับ ก็จะแรงกว่าแล้ว โอเค มา แล้วก็คลิกขวาได้นะครับ ค่อนข้างที่จะเร็ว ทีนี้ความกลมมาอยู่หลังจากนี้แหละ ดูที่ว่าไกลขนาดไหน ไกลอยู่นะ โอเคมา ทีนี้ไฮไลท์อยู่ตรงนี้ครับ มันสามารถชาร์จแล้วปาได้ แล้วมันชาร์จเร็วมากไม่ถึงวิครับ เนี่ย แบบไวจัด แล้วผมปาไม่โดน ขอให้โดน ประมาณนี้ครับ แต่ต้องถือคู่กันนะครับ มันเป็นเอฟเฟกต์ของมันเนาะ นะ ชาร์จไวจัด เอาไปเล่น ถ้ามัน bug ไปเล่นห้องมีดได้ก็น่าจะโกงนะ เดี๋ยวผมลองก่อน สมมุติเราเล่นห้องมีดนะ มันจะถือปืนไม่ได้เป็นอย่างนี้นะครับ กด C ไม่ได้นะครับ ไม่เปลี่ยน แสดงว่าเล่นมีดไม่ได้เนาะ แต่ไปเล่นในห้องบอมก็น่าจะเล่น ได้ ผมคิดว่าน่าจะโนนะครับ โนเป็นปลานะ เดานะ เดาน่าจะโน โอเค ก็ประมาณนี้ มา เรามา test พกนี่กันเลยครับ พก 8.5 หน้า 2 เนาะ ก็ค่อนข้างที่จะ เป็นสาย sup ที่แท้ true คือมันไม่มี damage เลยครับ มันเป็นปืนที่เอาไว้ sup อย่างเดียว คือคลิกซ้ายจะเป็นฮิวเลือดนะครับ คลิกขวาจะเป็นฮิวเกราะเนาะ โอเค เดี๋ยวผมจะทำอะไรให้ดู คือเอฟเฟกต์มันบอกว่าถ้าเราออกจาก fight อะครับ แบบออกจากการต่อสู้อะวิ่งโดนยิงเสร็จวิ่งออกไปเต้นเงี้ย เลือดมันจะฮิวเองครับ ดูนะ นี่ครับ สังเกตที่โดนัทด้านล่างขวาเนี่ยวงกลมเนี่ย เลือดมันจะฮิวนะครับ ค่อยๆฮิวทีละหนึ่งพร้อมเกราะนะ เนี่ย ถ้าสมมติเราเต้น มันก็จะฮิว2ชั้นอะแบบเต้นไปด้วยแล้วก็บวกเลือดฮิวไปด้วย ซึ่งค่อนข้างดีนะครับ ในการเล่น bomb อะ ค่อนข้างดีเลย ไม่รู้ว่า snipe ได้หรือเปล่านะครับ ไม่มั่นใจยังไม่ได้ลอง แต่คิดว่า มันต้องถือได้ น่าจะใช้ได้ครับ โอเค มา แล้วมาดู damage ตอน heal นะครับ ถ้าผมจะไม่ผิดน่าจะ heal ทีละ7นี่นะ 4 6 ยิง 6 heal ทีละ7ครับ heal 6 ครั้ง ถ้านับไม่ผิด เดี๋ยวขออีกรอบนะครับ คลิกขวาจะเป็นฮิวก่อนนะ ฮิวก่อนนี่ทีละ2ครับ โอเค ไม่เป็นไร เอาใหม่ เนี่ย1 2 3 4 5 6 6 ครั้งครับฮิว6ครั้งโอเค7 5 3 5 7 6 4 2ฮิว42ซึ่งก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ คือจังหวะที่บวกเสร็จสมมติอย่างนี้นะ ปุ๊บวิ่งยิงเปลี่ยนไฟไปเลยวิ่งไปเลือดเต็มแล้ว บวกกับพอออกจากอันเนี้ย ไอโดนัทด้านล่างขวารีเอฟเฟกติดตัว 8.5 ก็ทำให้เลือดรีเพิ่ม tier 1อีก ค่อนข้างที่จะโกงนะแบบเปลี่ยนไฟได้เลยนะครับถ้าเป็นผู้เล่นที่ยิงเก่งๆเนี่ยก็คือแบบ retake ได้สบายเลยครับ โอเคก็ประมาณนี้เดี๋ยวต่อไปเราจะไปรีวิวใน PVE กันต่อนะก็ผมได้ไลฟ์สดไปบ้างเล็กน้อยแล้วนะครับก็จะเอาตัดตรงนั้นมาแปะให้ดูอีกทีแล้วก็จะไปทำคลิปแยกให้ดูอีกทีนะครับผม โอเคก็ไปดูกันเลย เกือบลืมรีวิวระเบิดวางฟักทองไปเลยเนี่ยโอ้โหอยู่ในเจมนะครับสักหน้าหนึ่งหน้าแรกมั้งถ้าจำไม่ผิด โอเค คือตรงนี้มันมีโอกาสหาได้ฟรีนะบางคนเขาดองเจมมานะครับ นี่เผื่อสุ่มได้นะก็จะมารีวิวให้ดูนะครับลองดูเดินไปชนนะครับ เราโดน damage ไม่เป็นอะไรนะครับผมโอเคเดี๋ยวจะลองวางใส่ตัวละคร อีกตัวหนึ่งดูว่าเป็นยังไง มาผมจะไปวางหน้าโกนะครับ มันเป็นระเบิดที่ค่อนข้างแรงนะ แล้วก็วางไวโคตรๆเลย นี่โอเคผมวางไว้ตรงนั้นนะครับ แต่ผมจะยืนดูตรงนี้แหละ สมมติมีคนวิ่งมาจากโก แบบวิ่งมาแบบไม่ได้เช็คเลย ป้าบตายนะครับ ตายเลย แบบ แรงอยู่อะ <laughs> ถ้าสมมติ เราวางตรงจุดที่แคบๆตลอดเนี่ย มันจะเป็นจุดที่เช็คได้ยากใช่ไหม ก็จะโดนระเบิดเหมือนเคมอแล้วครับผม โอเค เดี๋ยวลองไปอีกจุดหนึ่งดู รอบนี้จะวางตรงที่วาง B ตรงนี้นะครับ จุดที่เขาชอบวิ่งกันเข้ามาเนาะ เราก็วางไม่ต้องชิดมากเนาะ เพราะรัศมีมันไม่ได้กว้างเหมือนเคมอนะ โอเค มา เดี๋ยวไปเลย โอเค ขอยืนดูตรงนี้ มา แล้วก็มีคนวิ่งมาครับ จะวิ่งเคลียร์ site เข้ามา เจอคนแล้วยิงปั๊บปั๊บ วิ่งมาปุ๊บ ตาย ตายนะครับ แต่ว่ามันมีจุดอ่อนอยู่นะครับ ซึ่งจุดอ่อนคืออะไรนั้น มาดูเลย แม่งแบบเป็นจุดอ่อนที่คือแบบแม่งแก้ทุกอย่างเลยครับ เคมอยังไม่มีแบบเนี้ย <laughs> เสียดายอุตส่าห์เป็น8ดาว แต่แม่งแบบทำไมถึงทำอย่างนี้ได้ โอเค ซึ่งก็คืออย่างนี้นะครับ ผมจะวางนะครับ วางนะ ดูนะ เดี๋ยวผมจะเอาอีกตัวหันมา ชแวบ มันยิงหายทุกคน คือถ้ายิงโดนอ่ะมันยิงหายครับ damage ต้องเพียงพอในการทำ damage ใส่มัน ถ้าผมเดาไม่ผิดน่าจะประมาณ100 damage ครับ คือถ้ายิงหายปุ๊บเดินไปก็ไม่มีละ เห็นปะ ไม่ตาย เพราะระเบิดมันหายไปแล้วไง ซึ่ง มันคือการแก้แบบโดยสิ้นเชิงอ่ะ ซึ่งเราก็ต้องแก้อีกที ก็คือตรงจุดที่เราวางเนี่ยต้องเป็นจุดที่มองได้ยาก ก็คือเป็นจุดแคบๆอะครับ ที่ยังไงก็ต้องโผล่มาเช็ค มันถึงจะไม่โดนทำลายนะ <laughs> ก็ประมาณนี้ระเบิดฟักทองของเรา เป็นไงกันบ้างครับผมกับของโปรโมชั่นรอบนี้นะ แล้วก็ของใหม่ของ patch นี้นะผม ส่วนตัวผมมองว่าค่อนข้างที่จะโอเคนะ ไอ้3299เนี่ยผมยังให้คำตอบไม่ได้ว่ามันโอเคมากน้อยขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต ไปเล่นก่อนสักพัก แล้วค่อยอาจจะมาคุยกันใน stream อีกทีว่าเป็นยังไงเนาะ จังหวะที่ผม stream เนี่ยสามารถพิมพ์ถามได้เลยครับว่าเป็นยังไงมันโอเคไหม คือผมมองว่ามันอาจจะแรงนะครับ แต่ว่าในความเป็นจริงอะ Broken Space ยังคงดีกว่านะ <laughs> ในความเห็นผมคือมันยังคงดีกว่านะครับ ใน PVE อาจจะยิงนิ่งเหมือนกัน แต่ว่า Broken Space มัน มันลั่นเร็วกว่า แล้วก็มีกระสุนที่แบบออกไปอ่ะ แล้ว Broken Space มันแค่ 400,000 GP อ่ะ มันไม่ได้แพงเหมือนอันนี้มัน 3299 นะ ก็ตีไปประมาณแบบ 600,000 700,000 GP อ่ะ อะไรประมาณนั้น ซึ่งมันแพงกว่าพอสมควร แต่มันก็แลกมาด้วยกับการที่กระสุนมันไม่จำกัด และมันยิงได้เรื่อยๆครับ เอาไปเล่นมัมมี่เนี่ย จริงๆก็มันนะ ถ้ามันได้ยิงกับมันมันนะ damage มันไม่ได้จัดจ้านนะ เพราะมันเป็น submachine นะครับ แต่พอคลิกขวาเนี่ยมันจะมี damage ติดคลิคล้ายๆ damage ศักดิ์สิทธิ์เนาะ แต่มันก็ไม่ได้แบบแรงตลอดอะ่ะ นึกออกปะมันก็มีหมดไป แต่ว่าไอ้ damage ตรงนั้นอ่ะมันก็รีแป๊บเดียวนะครับ ก็คือคลิกขวาหมดระยะมันก็คลิกขวาได้อีกรอบ ก็ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่ ใช้ได้อ่ะ คือใครไม่มี Broken อ่ะ อันนี้ก็อาจจะตอบโจทย์แบบ ไม่ได้กะซื้อ Broken อ่ะ กะว่าเติมทีเดียวแล้วแบบเล่นยาวๆตัวนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่ารอดูหน้าเว็บอีกทีเผื่อมี Broken มาเนาะ เผื่อได้2เอาไปใช้เลย เพราะช่วงนี้ Broken Space มันก็ no แล้วครับ BS อะเริ่ม no ในห้อง bomb แล้วเนาะ ไม่ส่วน 8.5 นะครับ 8.5 รอบนี้ใครที่ไม่มีปืน damage เลยอ่ะ คือเอาไปเถอะใช้ได้เลยครับ โคตรดี พอสมควรเลย มีดก็เร็วนะ ปืนก็เร็วก็แรงเหมือนกัน damage pure ๆมันค่อนข้างแรงนะครับปาระเบิดก็คือแบบแรงจ๋าเลยคือสุดยอดมากๆ ใครไม่มีก็ตำไปเลย ส่วนใครที่มีอยู่แล้วอยากมีเก็บเอาไปเล่นก็ได้ครับ มันก็โอเคอ่ะ มีปืนหลายปืนไปลงก็ดีเหมือนกัน ใครที่เงินเหลือๆก็จัดไปเลยนะ โอเค ไอเอฟเฟกต์คู่ของมันที่เปลี่ยนเป็นหอกอ่ะ เอาไปเล่นก็น่าจะสนุกนะครับ เอาไปเล่นก็น่าจะสนุก แต่ไม่รู้ว่ามันเล่นห้องมีดได้ไหม ผมก็ไม่ได้ test ด้วยนะ ใครลองก็คอมเมนต์นะครับ เป็นการแลกเปลี่ยนกันระหว่างผู้เล่นกับผมเนาะ จะได้เป็นแบบมีอะไรพูดคุยกันนะครับ แหวนเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะ มันขึ้น damage ครับ ผมยังไม่ลอง Ghost เลย แต่ถ้า Ghost ใช้ได้เนี่ย มันจะแบบทำให้ Ghost เล่นง่ายพอสมควรนะครับ แบบปาระเบิดสุ่มแล้วก็วิ่งไปยิงได้เลยเงี้ย เผื่อมันขึ้น damage เนาะ ใส่ Ghost ก็จะเล่นง่ายขึ้นไปอีกนะครับ ส่วนคนธรรมดาก็อาจจะเล่นง่ายขึ้นไปอีก มั้ง มั้งนะ มั้ง <laughs> โอเคคร่าวๆแผนรอบนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ด้านล่างนะครับ ส่วนตัวผมมองว่าค่อนข้างที่จะโอเคเกือบทั้งหมดเลยนะ ค่อนข้างที่จะโอเคเลย ก็รอดูช่วงหน้าเว็บคุ้มๆนะครับ รอเติมช่วงนั้นอาจจะมีโปรโมชั่นอะไรมาล่อตาล่อใจก็ได้หน้าเว็บ ก็มารอดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผม ส่วนคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ผมด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะผม สวัสดีครับ